ความยังไง มีคนมาดูแล้วประมาณ เดี๋ยวรอคนนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีพูดเรื่อง หมวกกันน็อกนะวันนี้ไม่ได้มาขายของขายแหละขายของนะครับเป็นหมวกกันน็อก เป็นแนว flip up flip back นะครับผม ก็แทนที่จะเป็นคลิป YouTube เดี๋ยวเราเป็นไลฟ์นะกันละกันนะครับก็เดี๋ยว มานั่งดูว่ามีของอะไรลงใหม่นะครับแล้วก็ อธิบายฟังก์ชันคร่าวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูนะครับตัวนี้ชื่อรุ่น Shark EVO ES นะครับเป็นลายใหม่ชื่อลาย ที่ร้านเราจะเรียก KRYD จริงๆไม่อ่านว่า grid หรือเปล่าผมไหม crit grid grid อะไรเงี้ย ซึ่ง มันเป็นสไตล์ flip back นะครับเท่นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วก็ในเมืองแล้วก็ไปออกทริปเป็นหมวกแนว sport touring นะครับรูปทรงก็จะมีความ aerodynamic ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งโฉบเฉี่ยวนะครับผมก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของหมวกแนว touring ยกคางเพราะว่าก่อนหน้านี้ยกคางมันก็ยกขึ้นไปเฉยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวที่แบบว่า เหมือนเอาไว้ใช้งานในเมืองเหมือนคุณอยากได้หมวกทรงคล้ายๆ Open Face เนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ใช้ไว้อย่างนี้แต่พอแบบคุณจะเริ่มทำความเร็วทำความไกลๆเนี่ยคุณก็เหมือนเอาลงมา เอาลงมาเป็นแบบนี้กลายเป็นหมวกเต็มใบถ้าไม่บอกว่าเป็นหมวกเต็มใบก็ เป็นหมวกยกคางก็ไม่มีใครรู้นะทรงเท่มากนะครับผมอันนี้มีทั้งหมดจริงๆมีทั้งหมด4ลายใหม่นะครับแต่ว่าบนโต๊ะนั้นเนี่ยจริงๆขายไปบ้างแล้วก็เลยเหลืออยู่ทั้งหมด3สี ในร้านนี้แต่ว่าจะมีสีอื่นด้วยนะครับเผื่อใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับผม ทักทายกันได้นะครับพอดีผมไม่เห็นข้อความเลยนะครับไม่เห็นข้อความเลย ข้อความอาจจะดีเลย์นิดนึงหรือเปล่า ไม่เป็นไร ทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้สวัสดีทุกคน21คนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดนาฬิกานิดนึง เพราะว่าผมอ่ะไม่เห็นข้อความในตอนแชทเลย มันจะดูยังไงฝากกด เอาแบบ พวกเพจอื่นนะครับกด1กด1อะไรเงี้ยกดหัวใจก็ได้ครับมา กด1กดหัวใจนิดนึง ให้รู้ว่าได้ยินเสียงแล้วใครได้ยินเสียงฝากกดข้อความมาหน่อยทักแชทมาหน่อย นะครับผมก็สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับตอนนี้18คนในเพจ Bkkspeed นะครับผมก่อนหน้านี้เราจะไลฟ์กันใน Shopee อย่างเดียวนะครับเพราะว่า Shopee มันมีแจกโค้ดจริงๆตอนนี้ก็มีแจกนะแต่ว่าพอดีอยากลองไลฟ์ในตัว เพจดูบ้างนะครับว่ามีใครเห็นไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังๆเวลาเราไลฟ์เนี่ยมีคนดูน้อยมากนะครับสวัสดีครับคุณนบครับผม คุณนบสวัสดีนะครับตอนนี้เป็นไงครับฝนตกนะตอนนี้ที่ร้านก็หลายหลายสาขาก็ฝนตกน้ำท่วม หลายคนอาจจะมาไม่ได้เราก็เลยมาช้อปปิ้งออนไลน์กันดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ ตะกี้ให้ดูสีตัวนั้นไปละที่เป็นสี Tricolor Black นะครับ จริงๆสีขายดีเป็นสีนี้นะครับ สีแนวสไตล์แบบ touring ชอบนะครับ ก็คือตัวสีขาวแล้วตัวนี้เป็นสีขาวเงาด้วยนะให้ดูรอบๆก่อน สีขาวเงา หมวกก็ตัว EVO ES เนี่ยก็ตามสไตล์ยกคางนะครับ ไซส์กลางๆ ไม่ได้ดูใหญ่จนเทอะทะเกินไปนะครับ Shark ก็เป็นหมวกที่ใส่สบายนะครับ ถ้าเทียบกับทางฝั่ง HJC หรือทาง Nolan นะ Nolan มันจะดูเล็กๆ ใส่สบายเหมือนกันแต่ว่ามันจะเล็กนะครับ แต่ถ้าคนแบบหัวโตหัวใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มาทาง Shark นะครับ เพราะว่าเป็นไซส์ฝรั่ง นะครับ แล้วก็ทาง HJC เนี่ยนวมจะแน่นนะนวมจะแน่น แต่ว่าคุณภาพของนวมก็เรียกว่าอายุอะไรต่างๆ มันก็ได้ยาวกว่า บางคนชอบทรงแบบสไตล์ HJC มากกว่า แต่ Shark เนี่ยเขาจะเน้นไปทางเหมือน เทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีต่างๆนะครับผม จริงๆตัวนี้นะครับ Shark Evo เนี่ยจริงๆซีรีส์ Evo เนี่ยมันจะเริ่มจาก Evo Line มาก่อนนะ ก่อนหน้านี้สัก เกือบ 7-8 ปีแล้วจะเป็น Evo Line มาก่อน แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเป็น Evo Line 1 Evo Line 2 Evo Line 3 นะครับ เป็น Evo 1 แล้วก็มาเนี่ยมาจบที่ Evo ES นะครับ แล้วก็จะมีตัวรุ่นพี่ของเขาคือ Evo GT Evo GT เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหลายอย่าง เช่นพวกช่องลมต่างๆนะครับ ตัวสปอยเลอร์ ตัว shield เป็นแบบมี pin lock ให้นะครับ แล้วก็กลไกด้านข้างเนี่ยก็จะดูแข็งแรงขึ้นนวมภายในก็จะเป็นเหมือนพวกสปาร์ตันและพวกนั้นแต่ว่าราคามันก็จะขึ้นไปประมาณ 16,500นะครับ ตัวนี้นะครับตัว Shark EVO ES เนี่ยราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีล้วนจะอยู่ 11,400 นะครับ ในมือผมนี่ 12,900 บาทนะครับผม อันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับผม นวมสบายต่างจาก ES มา IGT มากไหมครับ จริงๆนวมตัวนี้มันจะเป็นนวมคล้ายๆกับของตัว Ridill นะครับ ก็ มันจะนิ่ม นิ่มกว่านะครับ ของทาง GT เนี่ยนวมมันจะฟูไปทางกระชับ เพราะว่าเน้นเรื่องแบบความเร็วมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ว่า ผมคิดว่าไม่ต่างกันมาก แต่ว่า touching อะไรต่างๆ GT จะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ผมว่าใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมให้ดูนวม ขอบตรงนี้ แล้วก็นวมด้านในเดี๋ยวเปิด นี่ขึ้นมาหน่อย เขาบอกว่าเป็นนวม Bird Eye View นะครับ ถ้าใครเคยจับพวกหมวกทรงเหมือนประมาณพวก Ridill อ่ะ มันจะใช้นวมแบบนั้นนะครับ นวมสีดำๆก็กลางๆครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ใช้งานทั่วไปได้ ตัวนี้เว้าหูบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับผม สามารถถอดซักได้ทุกชิ้นเนาะ ตัวนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการยกคางเนี่ย มันจะมีเหมือนกับว่า auto up auto down ตัวแว่น เดี๋ยวดูนะครับ ตัวที่สาขาบางนาก็มีรุ่นนี้ขายนะครับผมลองแวะเข้าไปดูได้ เดี๋ยวผม search ให้นะครับ บางนามีอยู่นะครับ ตัวรุ่นนี้ มีทั้งสีล้วนแล้วก็มีลายนี้ด้วยนะครับ KRYD ลองเข้าไปดูครับ 12,900 บาทนะครับผม ตัวนี้ Flip Back นะครับก็มันจะเป็นตัวคล้ายๆกับสีแดงด้านล่างเนี่ยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ กดปุ๊บตัวมันจะมีเหมือนกับเดือยสีแดงเห็นไหมยกชิวนิดนึงแล้วเราก็ดันมันจะยกชิวขึ้นนะครับผมแล้วก็เวลาเรายกตัว EVO ES เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคนิดหนึ่งคือเวลาเรายกปุ๊บเราควรจะยกไปเลยทันทีนะครับผมไม่ควรที่ว่าแบบอึ๊บแล้วเอาลงอะไรเงี้ยกลไกมันจะ ไปเขาเรียกอะไรมันขัดกันแต่จริงๆพอยกปุ๊บเดี๋ยวพอเราชินนะยกปุ๊บไปข้างหลังเลยนะครับแล้วก็เราขี่เงี้ยส่งเจ็ตแล้วก็กันลมอะไรเงี้ยแล้วเราพอเราอยากจะเอาแว่นลงเขาเรียกอะไรเอาไอตัวด้านหลังลงเนี่ยนะครับเราก็ดึงมาเลย ไม่ต้องไปเหมือนชะงักนะครับพอดึงปุ๊บไอตัวแว่นเนี่ยมันจะชิวเนี่ยมันจะขึ้นลงนะครับ ก็เพื่อหลบตัวคางเพื่อให้เอาคางลงมาปิดได้นะครับผมมีช่องลมตรงปากนะครับก็ตัวนี้จะเหมือน Evo เหมือน Ridill นะครับแล้วก็ด้านบนมีช่องลม2ช่องนะครับ แล้วก็มีแว่นกันแดดด้านบนนะครับผมแบบนี้นะครับ นี้ แว่นกันแดดสามารถเอาขึ้นลงได้ตัวชิลตัวนี้นะครับเป็นเคลือบสารกันฝ้าในตัวนะครับก็เวลาเราหายใจลดไปบนชิลเนี่ยเวลาอากาศร้อนอากาศหนาวไม่ใช่อากาศหนาวหรือช่วงฝนตกอย่างเงี้ยฝ้ามันจะขึ้นตรงนี้มันก็จะไม่มีนะครับผมขอดูนวมเน้นๆครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับผม ลองแงะให้ดูกัน ว่ามันแงะยังไง เอาดูแค่เป็นผิวนวมแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจัดให้ ว่านวมมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ มันติดอันนี้มันติดอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวตรงนี้ นวมมันจะเป็นแบบนี้ครับผม ก็เป็นนิ่มๆธรรมดานะครับผม พวกผ้าต่างๆเขาก็อาจจะไม่ได้แบบใช้ความพรีเมียมมากถ้าอยากได้พรีเมียมก็ต้องไปใช้ตัว Evo GT นะ Evo GT เดี๋ยวผมเอา Evo GT มาให้ดูดีกว่าเผื่อทุกคนอยากดู โอ้อยู่ป่ะ มาแล้วครับ อันนี้ Evo GT เนี่ย มันก็จะต่างกับ Evo ES นิดหนึ่ง ขอเลื่อนหน่อย เห็นไหมพวกอันนี้คือ Evo GT 16,500 นะลายก็จะสวยกว่า ช่องลมเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัว shield นะครับเป็น shield ที่ไม่ได้เคลือบสารกันฝ้าแต่ว่ามีแผ่น Pinlock ให้นะครับข้อดีของ Pinlock เนี่ยคือ มันจะอยู่ได้นานกว่าเพราะว่ามันเป็นแผ่นนะแต่ถ้าเป็นพวกเสื่อมเคลือบสารกันฝ้ามันก็โอเคมันก็อยู่ได้ปี2ปีนะครับผมแล้วก็ นวมภายในเนี่ย มันก็จะเป็นแบบพวก ของทางสปาร์ตันจะเป็นนวมแบบรวงผึ้งเห็นไหมครับ จะมีความนุ่ม touching ผมว่ามันเป็นเรื่องของเนื้อผ้ามากกว่า ตัวฟองน้ำเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวผ้าเนี่ยมันจะมีความ touching ที่ดีกว่ามีความพรีเมียมกว่านะครับ หลายๆอย่างนะครับแล้วก็เห็นไหมนวมด้านล่างก็จะดูสวยงามกว่าแต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรผมคิดว่าพวกShark EVO ES ก็เพียงพอนะครับผมให้ดูความต่าง เหมือนกันเลยจริงๆมันมาจาก โมเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่า พวก part ต่างๆมันเปลี่ยนไปอย่างตัวนี้สปอยเลอร์ด้านหลัง EVO ES จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นของ EVO GT เนี่ยมันจะเป็นเหมือน มีความแบบพรีเมียมกว่าเห็นไหมครับเป็นแบบ2แง่งอะไรเงี้ยครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง EVO ES เป็นหลักนะครับเราจะไม่ได้พูดถึง EVO GT นะครับผม ติดบลูทูธได้ครับผมติดบลูทูธได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกัน สังเกตนะครับ เห็นไหมมันจะมีฟองน้ำ เป็นวงกลมนะครับสามารถติดตั้งบลูทูธได้นะครับที่ร้านก็ติดให้ลูกค้ามานักต่อนักแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นวมคืนก่อนเมื่อกี้ที่ถามนวมนะครับตัวนี้ชื่อนวม Bird Eye View นะ นวมตัวนี้ก็สามารถถอดซักได้ทุกชิ้นนะครับมีนมหัวนมแก้มต่างๆนะครับผม เสียงชัดดีไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับราคาค่าตัวของตัว EVO ES เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ราคาก็คือตัว 11,400 เนี่ยเป็นสีล้วนนะครับตอนนี้ก็จะมีสีขาวกับสีดำด้านนะ แล้วก็ตัวที่เป็น มีลายที่มาใหม่เนี่ยที่อยู่ในมือผมเนี่ยมีทั้งหมด4สีนะอันนี้ก็จะอยู่ที่ 12,900 ตัวนี้นะครับรับประกัน Shark Thailand นะครับผมไม่มีปัญหาเลยถ้ามีปัญหาอะไรเรื่องต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาเคลมได้นะครับรับประกันการผลิต2ปีนะครับผม2ปี พูดถึงการรับประกันเนี่ยก็จะมี Shark ก็จะมี2กรณีก็คือเรื่องของสีแตกนะครับสีแตก1ปีนะครับผมถ้าไม่ได้ทำตกทำหล่นแล้วมา1ปีแล้วก็เรื่องของกลไกต่างๆโดยที่ไม่ได้ทำตกทำล้มเช่นพวกกลไกแว่นกลไกต่างๆนะครับก็เกิดจากการผลิตนะครับมันติดขัดเองไม่ต้องไปซ่อมเองนะครับสามารถเอาเข้ามาได้เลยให้เราดูดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไปง้างไปอะไรแล้วมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นอย่างเงี้ยทาง Shark เขาก็อาจจะปฏิเสธกันการรับประกันได้นะครับผมซึ่งปกติถ้ามีปัญหาปุ๊บติดเอามาที่ร้านเลยนะครับเดี๋ยวเราบริการให้นะครับผม ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ สีขาวนะครับผมให้ดูก่อนผมขออนุญาตตะกี้ติดนวมตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนใส่แว่นสายตาด้วยนะครับผมก็คือมีShark Easy Fit นะครับก็คือกรณีที่เราใส่แว่นเนี่ยเราสามารถใส่แว่นเข้าไปแล้วก็ไม่ติดตรงตัวขมับเลยนะครับผม ใช้นวมน่าจะใช้แทนกันไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวยึดต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวผมหมุนให้ดูกันตอนนี้ KRYD นะครับสีขาว นะครับอันนี้สวยสีเงานะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับกรณีที่เราปิดตัวไอ แผ่นใต้คางเขาเรียกอะไรตัวไอ้นี่ลงมาแล้วครับ ตัวนี้มันจะมีแผ่นใต้คางที่เป็นแบบดึงลงมาอันนี้เจ๋งมากกันลมนะครับตัวนี้เก็บเสียงดี Shark เนี่ยครับมีจุดเด่นอย่างหนึ่งเรื่องของการเก็บเสียงลม เขาก็จะออกแบบพวกแผ่นใต้คางพวกนี้มานะครับซึ่งเป็น built-in เวลาเราคนที่เราไม่ได้อยากใส่บางเรื่องของแผ่นใต้คางมีสองแบบคือคนบางคนเนี่ยไม่ชอบแผ่นใต้คางเพราะมันอึดอัดอยากให้ลมเข้านะครับแล้วก็อยากถอดเข้าถอดออกได้นะครับซึ่งหมวกส่วนใหญ่ในตลาดก็คือมันเสียบไว้เลยนะครับถ้าเราจะดึงออกมันก็ลำบากแต่ว่าบางทีเราแบบเฮ้ย อยากให้ลมเข้าบ้างบางทีก็อยากเหมือนแบบให้เงียบๆบ้างอะไรเงี้ยเราก็สามารถตัวนี้สามารถเอามือเกี่ยวไปที่สีฟ้าๆเนี่ยนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับก็ ลมมันก็จะติดตรงนี้ไม่สามารถเข้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นหนึ่งของตัว Shark EVO ES นะครับผมอันนี้ KRYD สีขาวนะครับตัวนี้มีไซส์ S M L XL นะครับ 12,900 บาทนะครับถ้าสนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับผมทักแชทได้เลยของเพิ่งมาเมื่อประมาณสัก อาทิตย์ที่แล้วหรือ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ขายออกไปบ้างแล้วนะครับอันนี้ขายดีนะครับช่องลมมี2ช่องนะครับผมด้านบนนะครับ2ช่องนะครับระบายอากาศความร้อนความชื้นนะครับไปออกด้านหลังได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ช่องลมปาก1ช่องนะครับใช้งานได้ดีนะครับอันนี้เหมาะสำหรับสายสกูตเตอร์สาย touring หรือสายใช้งานในชีวิตประจำวันที่ รู้สึกว่าในเมืองคุณอยากใช้หมวกแบบ Open Face นะครับแล้วก็พอจะออกทางไกลคุณก็ใช้ใบนี้ใบเดียวจบนะครับ all in one นะอันนี้ถือว่าโอเค หมวกมีทั้งหมด2 shell นะครับเป็นสกีไซส์ XL นะครับก็จะเป็นไซส์ S ไซส์ M นะครับแล้วก็ไซส์ L XL นะครับผม อันนี้อีกลายหนึ่งตะกี้ที่เราลองกันอันนี้ก็สีสวยนะครับเป็นสีใหม่นะครับให้ดูชัดๆตัวนี้สี Tricolor Black นะครับ KRYD เหมือนกัน มีความเป็น ฝรั่งเศสเพราะว่า Shark เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับผมก็จะมีสีประมาณโทนประมาณนี้นะครับโทนแบบเหมือน น้ำเงินขาวแดงนะครับผมก็ เข้มๆนะครับเข้ากับรถได้หลายสีนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีแว่นกันแดดข้างในนะครับรองรับการติดตั้งบลูทูธเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ดีนะครับตัวชิลก็กันฝ้านะครับผม ต่อมานะครับตัวนี้ตัวชิวหน้าเนี่ยจริงๆเห็นใสๆอย่างนี้จริงๆก็เคลือบสารกัน UV เคลือบสารกันฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่มีปัญหาเลย ต่อมานะครับ ก็ราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 12,900 บาทเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่ให้ดูดีกว่า การใช้งานเป็นยังไง อันนี้ไซส์ M ไซส์ผมนะครับไซส์ผมก็น้ำหนักก็กลางๆครับอยู่ที่ 1,700 กรัมนะครับผม ก็สไตล์หมวกยกคางก็ประมาณนี้อยู่แล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับ กลางๆจริงๆมันจะมีสีเทาดำแต่ว่าในมือผมจะมีอีกสีหนึ่งสีดำแดงอันนี้ อันนี้ก็สวยสีก็ basic สีดำแดงนะครับ KRYD เหมือนกันสีดำแดง แว่นลงมานะครับผมแว่นขึ้นนะครับตัวนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับตัวช่วงด้านในเว้าหูฟังไว้เรียบร้อยเว้าลำโพงนะครับขนาด นี้ไว้นะครับผมก็ติดตั้งได้นะครับ ไม่มีปัญหา เห็นไหม สวยงามนะครับ 12,900 บาทสามารถผ่อน 0% 10 เดือนได้นะครับตกเดือนละ 1,290 บาทถ้าคุณมีบัตรเครดิตนะครับสามารถผูกบัตรเข้ากับ Shopee นะครับแล้วก็ทักแชทมาที่ร้านที่เพจร้านนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์ตัว Shopee ไปให้นะครับผมอันนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรามาลองใส่โม่งกันดูก่อน เรามาลองใส่โม่งกันนะครับ แล้วก็ใส่ตัว นี่เลยนะครับ ใส่แว่นนี้ก่อน เมื่อกี้ผมลืม record ก็จะอัดไปลง YouTube เหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปค่อยไปเก็บไฟล์จากไลฟ์เอาละกันนะครับผม นวมตรงนี้แน่นกระชับดีนะครับผมเวลาใส่ก็ จับตัวใส่รัดคางให้แน่นไว้นะครับ ช่วงนี้ผมเจ็บข้อมืออาจจะดูเก๊ๆกังๆนิดนึงนะ เวลาเราใส่นะครับเราควรจะหน้าตรงหรือเงยหน้านิดหนึ่งจะเข้าจากด้านบนหรือเข้าจากด้านหลังก็ได้นะครับแต่ขอให้ไม่ก้มหน้านะครับดึงลงไปเลย จัดทรงนิดนึงนะครับ feeling ของการที่ใส่เข้าไปนะครับมีความกระชับนะครับเพราะว่าหมวกมันเป็นสไตล์เหมือน sport touring อ่ะก็คือคุณควรจะใส่ให้กระชับเพราะว่าหมวกใบนี้เราเอาไปทำความเร็วนะใส่แว่นง่ายนะครับก็เสียบเข้าไปได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจัดแว่นนิดนึง มีตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมใส่โม่งไม่สวยมาก ประมาณนี้ แว่นกันแดดนะครับ ลงมาเลยนะครับสบายตาเต็มตานะครับผม หมุนให้ดูสักรอบนึง ถ้าเราอยู่ในเมืองเราก็ใช้แค่นี้นะครับขับ มอไซค์ เอาแว่นขึ้นนะครับตอนกลางคืนเอาแว่นขึ้นนะครับ ลมมีลมเข้าเอาแว่นเอาเราลมลง เท่นะครับ เฮ้ยอยากกินลมหน่อยไหมอย่างงี้แสบตาแสบตาเอาลง12,900 บาท EVO ES จบ นี่รู้สึกว่าแบบอยากทำความเร็วดึงออกมาเลย ก็กลายเป็นหมวกเต็มใบไปแล้วเป็นไงเจ๋งไหม ก็ทรงก็สปอร์ตนะครับสามารถแบบ เอาไปขี่ทำความเร็วเรื่อง aerodynamic ไม่มีปัญหานะครับตัวสายรัดคางไอ้แผ่นใต้คางเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือดึงมาได้เลยนะ ดึงลงมานี่เห็นไหมก็ติดออกมาตรงนี้เลยเห็นไหม ก็กันลมได้นะครับทำความเร็วได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วเราอยากจะ flip up ขึ้นมาก็ประมาณนี้เลยไม่มีปัญหานะครับผม แว่นกันแดดอยู่ไหนวะเนี่ย แว่นกันแดดเอาขึ้น ง่ายนะครับ แรกๆก็อาจจะแน่นหน่อยนะครับเพราะว่าหมวกมันเป็นหมวกสไตล์หมวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมวกแนวสปอร์ตนิดๆ หมวกแนวสปอร์ตนิดๆนะครับผม ก็จะมีปัญหาอะไรไม่ใช่มีปัญหา หมวกแนวสปอร์ตนิดๆก็จะแน่นมีความรู้สึกแน่นนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสีแดงกันบ้าง ดูสีนี้อีกรอบหนึ่งก่อน สวยนะครับ 12,900 บาทผมลืมอ่านข้อความเลยกลับไปอ่านข้อความนิดนึง มีใครพูดถึงอะไรไหม ถอดชิวใส่ง่ายหรือเปล่าครับผม น้ำหนักนะครับจะมี2ไซส์ก็คือ 1,700 กับ 1,800 นะครับผมก็คือหนักมันจะเป็นไซส์ S ไซส์ M ใบหนึ่งแล้วก็ไซส์ L XL อีกใบหนึ่งนะครับผม ก็ เหมือนพวก HJC ครับหนักก็ประมาณนี้อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม แล้วก็ชิวถอดง่ายไหมนะครับมันจะมีตัวตรงนี้ กล้องอย่างนี้ กดตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็ดึงออกมาใช้อะไรแหลมๆคล้ายๆพวกปากกาก็ได้ครับกดลงไปแล้วดึงออกมาเดี๋ยวผม มันจะมีคลิปนะครับอยู่ใน YouTube ของเราเนี่ยแหละลอง search ก็ได้ครับวิธีถอดชิว EVO ES นะครับหรือ EVO GT เนี่ยสามารถถอดง่ายๆนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่าจริงๆชิวตัวนี้ก็ไม่ต้องถอดอะไรนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับแต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้ามาที่ร้านครับให้น้องๆที่ร้านช่วยดูให้ก็ได้นะครับผมก็มีทั้งหมด4ลาย4สีนะจริงๆมีสีอื่นด้วยพวกสีล้วนก็มีนะครับพวกสีล้วนอยู่ 11,400 บาทนะครับถ้าเป็นมีลายก็ 12,900 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถทักแชทมาคุยได้หรือเข้ามาลองที่ร้านก็ได้นะครับอันนี้ให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับผมเป็น EVO ES นะครับผม ส่วน EVO GT เนี่ยจะอยู่ 16,500 บาทนะครับผมก็มีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับผมพวกช่องลมต่างๆกลไกต่างๆพวกนวมนะครับแล้วก็มีแถมแผ่นกันฝ้าให้ด้วยนะครับก็ราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกประมาณ 4,000 นะครับก็ แล้วแต่ว่าชอบแนวไหนจริงๆปกติ EVO GT มันจะสวยกว่านะ ES จะเฉยๆเน้นฟังก์ชันอย่างเดียวนะครับแต่ว่าปีนี้ ตัวคอลเลกชันเนี้ยที่มาเนี่ยก็คือสวยกว่า EVO ไม่ใช่สวยกว่าสวยขึ้น เพราะ GT ก็ยังสวยอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู GT อันนี้ EVO GT มีความ ดูแบบพรีเมียมกว่านิดนึงเนาะ ซึ่งมันก็ราคาก็โดดนิดนึงแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ตัวนี้ก็ได้มีงบก็จัดนะครับแต่ถ้าคิดว่างบเรามีประมาณหมื่นต้นๆก็ลองดู EVO ES แล้วกันนะครับผมคิดว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็คร่าวๆโดยประมาณนะครับผมคร่าวๆโดยประมาณก็เป็น Shark EVO ES นะครับคอลเลกชันใหม่นะครับ จะบอกว่าเป็นคอลเลกชัน2023 ก็ไม่เชิงเพราะว่าจริงๆมันเป็นช่วงปลายปีแล้วมันเพิ่งมา มันก็จะเป็นช่วงแบบถ้าเป็นเหมือนฟุตบอลเป็นคอลเลกชัน2023 2024 แล้วกันประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมก็อันนี้ก็คร่าวๆเป็นการไลฟ์ให้ข้อมูลกับหมวกกันน็อคเดี๋ยวผมจะทำแนวนี้มากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องมานั่งตัดต่อคลิปนะครับก็สามารถพูดแล้วก็โต้ตอบได้คร่าวๆแล้วก็เอาคลิปขึ้นเลยแล้วก็เดี๋ยวจะค้างอยู่ในระบบนี่แหละนะครับถ้าใครจะหาข้อมูลอะไรก็ search ดูนะครับพิมพ์ชื่อหมวกนะครับชื่อรุ่นนะครับแล้วก็เว้นวรรค Bkkspeed นิดนึงผมคิดว่าคลิปน่าจะอยู่ใน โลกออนไลน์ประมาณหนึ่งอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ชิวแต่ง KYT ไม่มีนะครับเพราะว่าที่ร้านไม่ได้ขาย KYT เลยนะครับผม ที่ร้านไม่ได้ขาย KYT เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์คร่าวๆเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวอยากจะลอง ไลฟ์ขายโม่ง นะครับตอนนี้วันนี้มีโปรโม่งลด 50% อยู่นะครับเดี๋ยวลองไลฟ์ขายโม่งเดี๋ยวเราลองย้ายไปที่แอป Shopee แล้วกันนะครับผม ย้ายที่แอป Shopee อาจจะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อนะครับ ที่เพจได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ